โอ้ ตรงคาเลยมันลุกดิกอยู่แล้วอุ้ยดูไม่คาดแล้วรู้ มาแล้ว ติดแต่คัดนะ เป็นไงใครจะแบกไหวปะโถ สวัสดีท่านผู้ชม FC ครับผมสวัสดียามเที่ยงครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านแหลม สุพรรณบุรีนะครับผมบางแม่ไม้นะ วันนี้ออกมาหาปลากันครับ ก็ทุกปีเราจะมีทริปหาปลาหว่านแหอย่างนี้นะครับผม วันนี้น้ำเพิ่งแห้งเป็นทางการนะครับนี่แม่นะครับแต่ว่าเขาไม่ให้เข้ามานะทางผู้ใหญ่บ้านไม่ให้เข้ามาครับเพราะว่าถนนบางจุดมันยังไม่แห้งดีนะครับก็เลยต้องเดินไกลๆหน่อยก็น้องชายเดินไปนู่นแล้ว ก็หลักๆวันนี้นะก็คือหว่านแหนะครับผม ไหน เดี๋ยวข้ามไปดู ได้อยู่ ใช้ได้เลยไซนี้ ทีเดียวครับปลาช้อนยังอยู่ในแห่เดี๋ยวลงไปงมดีกว่าเรา
ลงพักเลย
ฮะช้อนดิปลาขยงเพียบอ่ะ
ระวังตอไม้ข้างหน้า
อย่าไปกลัว ดุชก็ฮะพอไปแล้วใช่ไหม โอ้มีหน้าปลาถึงอยู่นี่ มาก้อนหิน ไม้ทั้งต้นเลยวะเนี่ย
ก็ทั้งต้นเลย
แล้วทำไงล่ะทีเนี้ย งมคนละฝั่งถึงจะเจอตัวแล้วเนี่ย
ต้องแช่
โอ้ทั้งต้นเลยการมาอย่างนี้เนี่ย มีหน้าปลานี่โอ้โห
ต้องแช่ไว้
จะไปเจอมันได้ยังไงล่ะทีเดียว
ไม่รู้ออกเปล่า มันวิ่งเลยอ่ะวิ่งวนเลยอ่ะ
ทางนี้มันเปิดใช่ไหม
ฮะ
อันนี้มันเปิดเหรอ
มันตึงอ่ะแห่มันตึง
แต่นิ่มป่ะปลานิล
ฮะ
ปลานิลนิ่ม
อันนี้นี่
ปลานิลนิ่มเนื้อแน่นครับแต่ว่านิ่ม โอเคจะแพ้เลยนะ ต่อไม้ใหญ่ขนาดนี้จะเอาไง ชนตอขนาดนี้ ปลานิลเนื้อนิ่ม เดี๋ยวผมไปลงตะคัดตรงนั้นกัน ลงตะคัดล้อมไม่หน่อยแล้วก็หว่านแห จะปลดไหวหรือเปล่าเจตะคัดเราไปเนี่ย อะไรติดตะคัดเหรอ ปลาช่อนติดตะคัดแล้วครับผมเดินไปเอากล้องฝั่งนู้นมา เฮ้ยได้ไหม5 เซนคุณภาพของเรา
โคตรยังไงล่ะ
ฮะ
โคตรยังไงล่ะ
บีบหัวมาดิ เฮ้ยไม่เอาสิ
ตายเลยดิ
จะให้ฉีกตาแห่เราได้ไงเอ้ยตาคัดเราได้ไง ไม่มันพุ่งไม่ชนเหรอ
วิ่งออกไปชนโอ้โหโคตรยากว่ะ
เหรอ ยกขึ้นมาดูดิ เอ้ยตัวใหญ่
โลแล้ว เอาเขาวิ่งมานี่
เอามือร้อยเงือกยกหนูนี่โก้ไม่ไปมา อยู่ที่อ่ะเดี๋ยวก่อนตั้งกล้องก่อน นะ
ได้แล้ว
ไหนเดี๋ยวโอ้ตั้งกล้องเสร็จ โยนขึ้นมาเลยด้านนี้ ปุ๊บปุ๊บ วุ้ยก่อไฟ
นู่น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 กระสอบ
ตอบใหญ่ ตายแล้วตัวเนี้ย
ไม่ตายปลดอย่างดี
นี่นะฮ่าฮ่ามาแล้ว ติดตะคัดนะ ติดตะคัดติดตะคัด เอาใหม่ว่านเลยใช่ไหม ว่านยาวๆอย่าโดนตะคัดนะ ว้าว ด้วยความเกรงใจอย่าโดนตะคัด แล้วเดี๋ยวดูผลงานเฮ้ยอันนี้ชนวูบเลยชนวูบเลย ชนวูบเลย ปลานินแน่เลยปลานินเนี่ย ปลานินชนวูบ เนี่ยตะคัดนี่ชนป้าป๊าบเลยเนี่ยทุนทุกปั๊บปั๊บหมดแล้วตะคัดผมอะ เนี่ย
ตรงนี้มันจมอ่ะ
ฮะ ไม่จม ก็ใส่ลูกเล็กๆไว้แค่นั้นเอง อ่ะถ้ามันไม่พอเดี๋ยวไปกลับบ้านไปใส่อีก นี่มันสองตาลูกหนึ่งไงสองตาลูกหนึ่ง ต้องใส่ทุกตาเลยเหรอ จมไว้การมันจมไปแล้วทุนมันจมแล้วการโฟดก้อนหรือปลาลอกอ่ะข้างหลังทุนจมหายหมดแล้ว
ปามติด
ปลามันติดอ่ะไปปลดกันเร็ว
โคตรยังไง
ฮะ
นี่ละ
ปลดเอาไว้ก่อนแต่ขาดหน้ามันจมเดี๋ยวปลามันออก ทุนมันจมไปแล้วทุนมันเล็กไปหน่อย นั่นแหละมันดึงจมอยู่ทางซ้ายทางซ้าย มีไปหมดเลย อะไรตะเพียนเหรอเพียนน้อยๆก็ดึงจมแล้วทุนกระติ้วดึง ทางซ้ายจมมิดเลยอะ ไม่ปลดก็ไม่ได้มันดึงตะคัดจมหมดนะ การว่าไปแล้ว ปลาตะเพียนนะเอาไหม เอาไหมการ ให้อาไปทอดกรอบนะ ช้อนมั้งไหม
จะปลานิล
เก็บปลานิลมา ปลาสร้อยช่างมันละ วับปลานิล ทวิ่งอะได้มายัง เงา นี่ปลานิล ใส่สอบเลยแล้วกัน ใส่สอบมันตายเลยนะ เอ้าปลานิลมาเรื่อย ปลานิลมันต้องอยู่ในนี้อยู่แล้ว เพียบอะ ปลาสวิงมา ไปไหนเสีย ปลานิลเพิ่ม วับมา ปลาข้างๆสิ โอ้โหโอ้โห
โอ้โหกระโดดออก
ปลาอยู่ข้างโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ ปุ๊บห่อจับปลานิลมือเปล่า
ตัวแค่นี้ นี่7 เซนก็อยู่มั้งแค่หลุมนะ
โอ้โหปลานิลเยอะป่ะ เยอะสิ นี่อะไรวะ
เมียติดตะคัดเลยเยอะ
ผ้าเหรอ นี่แหละปรากฏ กดตีแต่คัดเว้ย ปรากฏครับตัวนิ่มเลย โชว์ก่อนผลงานโว้ เมื่อกี้ก็เก็บแต่คัดนะครับไปครึ่งชั่วโมงไม่เอาละ <laughs> เสียเวลามากเลยได้ปลานิล5 เซนเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยว น้องชายชวนว่านครอบอันนี้แล้วลื้อกันดีกว่า ครอบมันก็ครอบได้แค่กอเดียวสิ จิตรกอ โอเค มา เป๊ะ โอ้ ครอบแล้วหวานแม่นซะด้วยนะ กดตีเลย ใช้กดตีก่อนเลย ขอไปแล้วนะ คิดว่าน่าจะมีปลานะฮะ จะมีเปล่านะครับ ไม่รู้ จะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครอบไปแล้วหวานสวยมาก
หนึ่งตัว
อะไร
ช้อน
ช้อนเหรอ อะไรวะ หวานปุ๊บได้ปั๊บเลยครับ โอ้โหมีช้อนจริงๆด้วยเดี๋ยวเราวิ่งเอ้ยกระชังเราล่ะ ได้เลยนะปลาช่อนหนึ่งแต้มนะครับ หาการตั้งกล้องเนี่ยอารมณ์ไม่ต่อเนื่อง มาแล้วครับปลาช่อน <laughs> แต้มแรกมาแล้วตัวใหญ่ด้วยกระชังอยู่ไหนนะ
แล้วจะไปนู้นนะ
ดูก่อน ข้างบนไม่มีอะไร อะไรข้างบนไม่มีอะไรอ่ะ ตรงโกไม่มีตัวอะไรเลย อยู่ใต้ กอเลยแท้อ่ะเดี๋ยวดิ โอ้ยการ เร็วๆโกจะเอา นี่ทำนี้ก่อนยังไม่เต้น เนี่ยหันนิดน้อย จับดีๆมีตัวใหญ่ กระตินกระติน ดีดีๆอุ้ยอุ้ยอะไรเด้อ อู้ เดี๋ยวหาตัวใหญ่ก่อน หาตัวใหญ่ดิ นี่นี่นี่เห็นไหมอ่ะเห็นไหมเห็นไหมอุ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ไหนล่ะ อู้ ปลานิล
อะไรตินนี่นะ อันนี้ปลานิล หรือว่าปลานิลวิ่ง
ยังรออยู่ การเร็ว เหมือนปลาช่อน เหมือนปลาช่อนเร็วมาดำ
นี่
มาดำมาดำเร็ว
ต้องรอ
โอ้ใหญ่มาก
ต้องรอ
โลบวก วิ่งเร็วเดี๋ยวแข่งขาดเร็ว
เก็บไปก่อน กูไปตามปลานิลแน่เลย เยอะนี่นะ มาทำอะไร ไปตามปลานิลแน่เลย
หากระชังมา เดี๋ยวแห่ขาด
ปลานิลชัวร์
เดี๋ยวแห่ขาด
ปลานิลว่าจะได้ระวัง
กระปบเลยนะตรงข้าโกเลยวางข้าโกเลย
ตรงกลางนะ
เออตรงขาเลยมันลุกดิกอยู่เร็วอุ้ยดูไม่ขาดเร็วเร็ว วางข้าโกเลย
ตามมือ
เป็นไง บอกแล้วเดี๋ยวมันคาด เป็นไง
ลุกดิกลุกดิก
ดิกดิกดิก
ไม่
ดู ดู
ดูมันถามบอก
ดูดู เดี๋ยวทำอะไรวะเนี่ย ไหนไม่โชว์เลย
ฮะ
ต้องโชว์กันดิ นี่
8 ขีด
แบบฉีด เฮ้ยเดี๋ยวมันคาด
มันมีวิ่งอยู่ไง
เห็นไหมแรงด้วย
มันมีกระช้อนตัวไง
เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยไปนู่นไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่วางข้าโก อยู่วางข้าโกจะได้ เด็ดโจได้จำง่ายเลยวะ สองแต้มปลาช่อน ปลานินได้แน่ ปลานินเยอะ หมดแล้วมั้งปลาช่อน โอ้ ช่อน <laughs> มาไงอีกวะ นี่ยกตีนแล้วนะเนี่ย
โอ้มันมีปลาอะไรวิ่งชนนะ
ก็ยกตีนนะไม้มันเยอะไง
แล้วทางไงอะลุงไม่
ตามตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ
แตกเปล่า
เอาอันนี้ไปใส่นู่นจะได้ไม่ต้อง
จัววะ เสาะแบนแหกครอบเลยมะ
เอาแบ่งเลย
มาเลย
ไม่เอาเราสองคนนี้ได้รวยสุด
ลุงไม่ยอมเอา
ไม่เอาก็มีแต่เราสองคนนี่แหละ
เนี่ยแห่ลุงครึ่งนึงแห่หนูครึ่งนึง
เอาเปล่า
โอ้
แบ่งให้ครึ่งด้วยไหม
เจาะกลางนะโถล้อม
ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเอาแห่ครอบ อันนี้เยอะมาก กล้องเรา โอเคนะเรียบร้อยครับได้ปลาช่อนไป4ตัวนะเพิ่งนี้ครับก็ปรึกษากับอาใหม่นะเดี๋ยวจะวางอยู่คนละฝั่งนะแล้วก็เฉาะตรงกลางนะครับ เพราะว่าแห่ไม่สามารถกว้างพอนะ มารอบต่อไปนะครับเลยมา
ลุงขอก่อนลุงได้แค่ไหน
เอามา เอาไหมครับจัดก่อนวับ โอ้โหการกินหนักหน่อย <laughs> เฮ้ยป่ะวุบ ได้อยู่ไป กดตีนเลยไง
โอ้ลัง
ชึบ โอเค
ครึ่งไหมฟ้า
รอบนี้นะว่านไปนี่ครับมีแต่ปลานิลนะที่งมสำรวจเมื่อกี้นะผมเจอแต่ปลานิลนะส่วนของอาใหม่นี่ยังลอยอยู่ยังไม่รู้นะ ยังลอยอยู่บนอากาศนะ นี่ปลานิลทั้งนั้นเลย
ปล่อยนี่ยาก
ต้องเสียบงี้ปลานิลมันโดนไม่ได้เสียบงี้
ต้องเหยียบ
โอเคปลานิลทั้งนั้นเลยฮะเก็บปลานิลก่อนนะ ไปเก็บปลานิลกัน
เดี๋ยวจะไปกลับง่าย
ไปเถอะกลับบ้านเถอะโอ้โหเยอะแล้วว้าวเยอะมาก
ปัญญาแล้ว
นู้นอีกถุงหนึ่ง
มวกที่เดียวกันนะ
จานมันไหนก็ไม่รู้ ไปย้ายฟังย้ายฟัง 4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นแล้วนะ ผลงานเรา <laughs> ยกไม่ไหวยกไม่ไหวปลานิลนะเยอะมากนะครับกลับบ้านกันดีกว่านะของอาเต้ได้โลกว่าตัวหนึ่งนะ
ปลาอะไร
อาใหม่ไม่ได้นะปลาช่อน เราได้5 ตัวนะครับ เดี๋ยวปลานิลโอ้เยอะแยะมากมายโอ้เนี่ยกิ่งไม้เนี่ยโอ้โหโอ้โหดุกดิกดุกดิกเต็มข้าเลยนี่ปลา เยอะมากกับปลาเยอะมาก
เนี่ยหลุมใหม่ทอดข้างๆนี่
ไป โอเคเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม4 โมงกว่าๆนะก็100 กว่ากิโลนะเดินทางกันมานะทุกปีนะครับอย่างนี้ครับอันนี้เรามาเป็นวันแรกนะครับแล้วก็น้ำเพิ่งจะ เริ่มจะว่านแห่กันได้นะครับปกติน้ำอยู่ตรงนี้ท่วมถนนนะ อันนี้รถเข้ามาให้เข้ามานะครับก็เลยต้องเดินไกลๆหน่อย <laughs> ตอนจับสนุกตอนจับนี่ต้องแบกไปช่วยกัน